ผมยังคิดถึงเพียงเธออยู่ในทุกวัน เวลาที่มันไม่มีเธอมันช่างเหงาใจเหลือเกิน น้ำตายังตกในวันนี้มันไม่มีเธอคิดถึงเธอสุดใจเมื่อเธอไม่กลับมาฉันยังคงนั่งเพ้ออยู่ยังคงคิดถึงเธออยู่ คิดถึงเธออยู่ เพราะว่าข้างในหัวใจมันก็มีแค่เธอคนเดียว คงรักเพียงเธอคนเดียวรักเธอสุดหัวใจแม้วันนี้จะไปกับใครแต่ก็ไม่เป็นไรอยากให้เธอรู้ไว้ว่าภายในใจฉันยังคงมีเพียงเธอคนเดียวยังรักสุดหัวใจ ยังคงคิดถึงเพียงแต่เธอ ยังคงร้องไห้และพร่ำเพ้อคิดถึงเธอวันไหนที่ฝนตกน้ำตายังคงไหลเห็นรูปภาพและเรื่องราวเก่าๆของเราใช่ไหมเรื่องราวที่มันผ่านมานานเท่าไหร่แต่ผมก็ยังจำไม่ลืมยังคงเก็บมันเป็นความทรงจำที่ดีแล้วมันไม่คืนแม้เธอจะไม่คืนกลับมาแต่มันก็คงไม่เป็นไรเพราะวันที่มีเธออยู่ผมไม่เคยทำให้เธอดีใจผมทำให้เธอเสียใจผมทำให้เธอผิดหวังเธอขออะไรผมก็ทำให้เธอไม่ได้สักอย่างจนวันนี้วันที่เธอไม่อยู่แล้วผมจะไปทำอะไรเธอก็คงไม่รู้ไม่รับรู้เรื่องราวที่ผมจะทำให้ ยังคงเสียใจอยู่ในทุกๆวันทุกเวลาที่มันไม่มีเธอเราไม่มีกันยังคงพร่ำเพ้อ ยังคงรอเธอยังดูรูปภาพเก่าๆที่มีแค่เธอ มีฉันกอดเธออยู่เสมอในรูปภาพใบนั้นแม้มันจะไม่เปลี่ยนไป แต่อาจเป็นผมที่อาจจะเปลี่ยนใจเธอไปเพราะผมทำร้ายเธอจนวันนั้นที่เธอต้องเสียใจน้ำตาเธอคงจะรินไหลจนเจ็บและยังคงชาไงจนวันนี้มันไม่มีเยื่อใยแม้แต่ความรักเธอก็ไม่ให้ผมจนผมต้องเสียใจคนสุดท้ายคือผมที่ต้องมานั่งเสียใจแล้วก็คิดถึงเธอในทุกวันเจ็บแค่ไหนหัวใจพังที่วันนี้มันไม่มีเธอเธอไม่มีฉันเราไม่มีกัน ยังคงเจ็บและยังคงคิดถึงดูภาพเก่าน้ำตามันยังไหลคิดถึงเธอตอนกลางคืนมันตกเศร้าเรื่องราวความรักของเราแม้มันจะจบไป แต่ฉันก็ยังคงรักเธอแม้จะเสียใจน้ำตาที่มันตกอยู่ข้างในมันเป็นเพราะฉันที่ผิดเอง ที่ไม่เคยรักษาเธอไว้จนวันนี้วันที่ต้องเสียเธอไป วันที่ต้องเสียเธอไปให้เขาไง อยากจะดึงเธอกลับมาอยู่นี่มันก็คงไม่ได้เพราะใจเธอเปลี่ยนไป เธอไปรักคนใหม่เธอคงไม่กลับมา ฉันคงต้องนอนเหงาและต้องเสียน้ำตาอยู่คนเดียวเจ็บแค่ไหนก็ต้องบอกว่าไว้เพื่อนถามว่าเป็นอะไร ก็แค่คิดถึงเขาไง Fuck right now.
เอาเรื่อง